มันก็เป็น อันนี้เศษนะครับอันนี้ส่วนนะครับ ข้อนี้ใช้วิธีตั้งหารนะครับ คือลองดูแบบแทนด้วย u อะไรคร่าวๆแล้วก็ไม่ work นะครับตั้งหารเลยดีกว่า เรามาดูอันนี้ครับเศษนะครับก็ตั้งหารกันแบบเด็กๆครับ นี่ก็เป็น x บวก1อันนี้คือกระดาษทดครับแล้วก็ root x นะครับ รากติดรากที่3เนี่ยนะฮะอันนี้มันกำลัง1ใช่ไหมมันก็เป็น x กำลัง1ส่วน3นะครับบวก1นะ ก็อันนี้ตีกระดาษทดไปอีกนะครับ คู่แรกนะครับที่เราจะ เอามาเจอกันนะครับก็คือ x ตัวนี้นะครับ ตั้งแล้วก็หารสั้นด้วย x ยกกำลังเศษ1ส่วน3นะครับ มันก็จะเท่ากับ อันนี้คือกำลัง3ส่วน3ใช่ไหมหารกันแล้วก็เป็น x กำลัง2ส่วน3ก็เอามาไว้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เหมือนที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กๆแล้วไงต่อครับ x กำลัง2ส่วน3คูณกับ x กำลัง1ส่วน3คูณกัน มันก็ คือ เอาเลขยกกำลังมาบวกกันใช่ไหมมันก็คือกลายเป็น x กำลัง1ก็คือ x นะครับก็คือ x ตัวนี้ แล้วก็ x กำลัง2ส่วน3คูณกับ1ตัวนี้นะครับมันก็ได้ x กำลัง2ส่วน3เราก็ไป ตั้งให้มันดีกรีตรงกันนะครับ มันดีกรีไม่เท่ากับ1ครับแล้วก็เลยต้องเลื่อนมาตรงนี้ x กำลัง2ส่วน3บวก เพราะงั้นเราก็ต่อหางยาวอีก อึ๊บ นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นไงบรรทัดนี้มันก็ต้องลบกับบรรทัดนี้นะครับ1ก็ ชักลงมานะครับ นี่ก็ลบก็กลายลบบวกก็กลายเป็นลบ แล้วก็กำลัง2ส่วน3โอเค นี่กระดาษทดนะครับข้อนี้จะใช้กระดาษทดเยอะ โอเค มาพิจารณาบรรทัดนี้นะครับกับ คู่นี้ ก็มาดูดีกรีที่เยอะที่สุดนะครับก็คือ ลบ x กำลัง2ส่วน3เอามาทางเครื่องหมายลบนะครับแล้วก็ เอาตัวนี้ มาเป็นตัว ส่วนนะครับ ตัวที่เป็นพหุนามเนี่ยที่ติด x ก็ ลบนะครับอันนี้ไปเร็วหน่อย x 2ส่วน3ลบ1ส่วน3ก็เป็น1ส่วน3นะครับ ก็เอาลบ x กำลัง1ส่วน3เนี่ยมาตั้งไว้ข้างบน โอเค แล้วเราก็ คูณวนไปเหมือนเดิมนะครับ ลบ x กำลัง1ส่วน3คูณกับ x กำลัง1ส่วน3ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นลบ x กำลัง2ส่วน3นะครับ แล้วก็ลบ x กำลัง1 3คูณกับ1ตัวนี้นะครับมันก็ได้ ลบ x กำลัง1ส่วน3นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า1มันเป็นไม่มีพหุนามนะครับก็เอามาใส่ตรงนี้ ลบ x กำลัง1ส่วน3แล้วก็ ทำหารเหมือนเด็กๆอะครับนะ แล้วก็ลบ1ก็ ชักลงมานะครับอันนี้ตัดไป นี้ลบๆก็กลายเป็น บวก เป็นไงยาวนะ โอเคอันนี้ตีกระดาษทดไว้นะครับกันเบลอ ต่อไปครับมาดูบรรทัดนี่นะครับ ก็เอาตัว บวก x เศษ1ส่วน3ตัวนี้ตั้งนะครับ แล้วก็เอา x เศษ1ส่วน3ตัวนี้ มาหารมันก็ได้1ครับก็เป็นบวก1ก็เอามาใส่ตรงนี้ปึ๊บบวก1แล้วก็คูณวนนะครับ1คูณ x เศษ1ส่วน3ก็ได้ตัวนี้1คูณกับ1ตัวนี้ก็ได้1โอเค เพราะงั้น ลบนะครับ บรรทัด บนลบกับบรรทัดล่างก็ หมดกันนะครับ ก็สรุปว่าข้อนี้เนี่ยมัน ไม่มีตัวเศษเลยนะครับ เห็นไหม แก๊งนี้ทั้งหมดนะครับมันก็คือจำนวนเต็มใช่ไหม อันนี้ก็คือเศษ อันนี้ก็คือส่วน เหมือนเราตั้ง3เนี่ยครับ หารได้2ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเท่ากับอะไร มันก็เท่ากับจำนวนเต็มใช่ไหมบวกเศษ หารส่วนใช่ไหม มันก็เท่ากับ3ส่วน2อย่างเงี้ย เนี่ย concept การตั้งหารเนี่ยเท่าที่ผม ใช้ประยุกต์เนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ1นี่เห็นไหม แล้วก็2อะไรตามสีไปนะครับ แล้วก็นี่ เศษ นะครับ เอาละ อันนี้เราไปเท้าความสมัยเด็กเยอะไปนะครับอันนี้ความจริงมันเป็นเนื้อหามหาลัยนะครับ ก็เท่ากับเราเอาพวกจำนวนเต็มเนี่ยมา ใช้ในการอินทิเกรตต่อนะครับ ก็ x ตกขอบปะวะ โอเค x กำลัง2ส่วน3ลบ x กำลัง1ส่วน3บวก1นะครับ แล้วก็ ใส่เกรดใส่ dx ไป ก็เท่ากับ เนี่ยแล้วก็เอาสูตร x กำลัง n มาเทียบนะครับอันนี้ก็ เกรดไปเร็วๆเลยกันนะครับ x กำลัง n ก็คือ x กำลัง2ส่วน3บวก1นะแล้วก็หาที่ทด2ส่วน3บวก1ก็คือบวก3ส่วน3คือ5ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นยกกำลัง5ส่วน3แล้วก็ตรงนี้ก็กลับเศษส่วนมาเป็น3ส่วน5นะครับ ไปก้อนที่2ครับเกรดลบ x กำลัง1ส่วน3เขียน x ตั้งไว้ก่อนนะครับ n คือ1ส่วน3บวก1บวกก็คือบวก3ส่วน3ก็คือ4ส่วน3นะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็เป็นยกกำลัง4ส่วน3ตรงนี้ก็กลับเศษกับส่วนนะครับก็เป็น3ส่วน4มาดูก้อนสุดท้ายเกรด นะครับ1 dx นะฮะ เกรด1 dx มันก็เท่ากับ x นะครับก็คือบวก x แล้วก็อินทิเกรตเสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะครับก็บวกค่าคงที่ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือสรุปได้ว่าข้อนี้นะครับมันเป็นตั้งหารแบบ ค่อนข้างยากครับตั้งหารกี่ step เนี่ย1 2 3บางที ถ้าทดแล้วตาลายบวกลบเลขอะไรไม่ค่อยคล่องก็มันก็จะงงนะครับ แต่ส่วนการอินทิเกรตเนี่ยแค่นี้เองฮะเพราะว่า มันจัดรูปแล้วมันง่ายแล้วนะครับ จัดรูปจนง่ายที่สุดแล้วเนี่ย ชีพ แค่นี้เอง โอเคครับก็จบก้อนนี้นะครับ ก็ตั้งหารกับพหุนามเน้นๆเลยนะ ใครไม่คล่องพหุนามก็ ต้องไปฝึกทำโจทย์ พหุนามเพิ่มหน่อยนะครับสวัสดีครับ